หนูเพิ่งรู้นะว่าตากับยายตาบอดอะ
หนูจะไปไหนกัน
เอาไปบริจาคเขาค่ะ ที่ไหนวะคุยม่วงเหรอคุยอ่าใช่
เมียเลยอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
แต่พร้อม
เออ
ของ
เออ
เขามีบัตรคนจนก็มาลูกที่นี่ประจำ
เขามาลูดที่นี่นึกสงสารเขานะลุงก็เคยให้ขนมเขาไปกินเรื่อยเลยเนี่ย
โอ้โห น่าสงสารอ่ะ
กินฟรีก็ให้ข้าวสารเขา
โหตาบอดด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
วันนั้นลุง
ตาบอดทั้งผัวทั้งเมีย
ตาบอดทั้งคู่เลยเออใช่ลุงพร้อมวันนั้นลุงยังเอาเก็บเสื้อให้เขาไปใส่
โหโคตรถูกอ่ะ
คนหัวกระไดเหรอ
ค่ะหนูคนท่วงกระไดตั้งแต่เกิดอ่ะ
เขาตาบอดเขาเขารับนวดแผนไทยกับกับพร้อมอะนะเขา รู้จักเขามานานแล้วแต่ก็ แต่ก็เคยเขาเขาจะเนี่ยเขาจะมารูดของที่เนี่ยวันวันที่หนึ่งที่สองอ่ะเขาจะมารูดบัตรประชารัฐ
อืม อ๋อน่าสงสารโหตาบอดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ทั้งคู่เลย
เป็นคนที่ เออโอ้โห
น่าสงสารวันนั้นหนาวมาลุงยัง
เอาได้จ้ะ
เอาเอาเนี่ยหนึ่งสองกี่แผงอะหนึ่งสอง สามสี่ห้าแผง ไข่เอาสองถุงเนาะเอาอันนี้สองถุงเดี๋ยวหนูซื้ออย่างอื่นด้วยพอดีจะซื้อไปให้คน ซักแม่กเลย พี่ชอบหมาหน้ายน หมาหน้ายนอ่ะมันน่ารักดีสักสามลังอ่ะ เอาสามลังไปแล้วอ่ะ ยกไปลูกอ่ะ
เอาเต็มก็ได้มั้ง
เราไม่เห็นเราไม่เห็นบ้านเขาแล้วเราไม่รู้ว่าเขาขาดอะไรอ่ะดีกว่า
เออ
เขาจะได้กินได้ใช้
เนาะ
ถูกต้องในเฟซค่ะมีคนแชร์อยู่
ของคนคน
ใกล้บ้านด้วยไงหนูว่าคนห่วงกระไดนี่แหละ
หนูว่าเหรอ
ค่ะแต่ตอนนี้ทำธุรกิจอยู่ในเมือง
พันหกร้อย
อ่ะไม่เกินงบ